ฮัลโหล
หาเรื่องเลยอ่ะ
ฮัลโหล
ป่านนี้ที่ไหนเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ไงคะลูกฮัลโหล
แต่ว่าให้มันมาก็ดีเหมือนกันนะ
ฮัลโหลที่ลูกแก้มฮัลโหลพ่อดิ
ใครจะได้ยิงมันให้ไส้แตกไปเลย
ฮัลโหล
เออน้อยทำใครไม่ทำ มาทำเพื่อข้าวข้า
ฮัลโหลที่ลูก ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหนลูก
<laughs>
อ่ะแก้มฮัลโหลพ่อหน่อยลูก ฮัลโหล
ไหนฮัลโหลกับแม่เนี่ยฮัลโหลกับแม่ดิฮัลโหล น้องแก้มเหรอคะ
ฮัลโหล แก้มอยู่ไหนลูกฮัลโหล
อ๋อฮัลโหลกับพ่อเหรอลูกเหรออ๋อเก่งจังเลยลูกไปไหนอะลูกไปไหนคะ ไปไหนคะลูก ฮัลโหลดิใครโทรมา พ่อโทรหาปะฮัลโหลคุยกับพ่อเร็วฮัลโหลลูกลูกฮัลโหล
ฮัลโหลที่ลูก
ฮัลโหลกับพ่อดิลูก
ฮัลโหล
ฮัลโหลกับพ่อดิ
ฮัลโหลที่ลูก ฮัลโหล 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 ฮัลโหลคุยกับพ่อนะลูก แก้มฮัลโหลพ่อดิ ฮัลโหล
ฮัลโหลกับพ่อกันสิลูกฮัลโหล
ฮัลโหล
ไหนไหนพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน
ฮัลโหล ไม่เอาแล้ว ฮัลโหลลูก ขอชี้ยุง ฮัลโหลก่อน ฮัลโหล
ฮัลโหลกับพ่อก่อนเร็วๆนี่นี่นี่หนู
ฮัลโหลก่อนลูก ฮัลโหล แก้มอยู่ไหนลูก เอายุงอ่อยเขาก่อนเขาเห็น
จ้าจ้า
ฮัลโหล ฮัลโหล แก้มอยู่ไหนลูก ฮัลโหลกับพ่อก่อน แก้ม
ไม่ไม่มีปืนแล้ว
แก้มฮัลโหลพ่อก่อน ฮัลโหล
โอ้ถ้าหากว่าข้าจะยิงเองนะข้าเก็บกระสุนไว้ยิงข้างล่างดีกว่า
ฮัลโหลก่อน ฮัลโหล
พี่
แก้มฮัลโหลหาพ่อก่อนลูก
ไม่ต้องพูดอะไร เรื่องนี้ปล่อยให้พี่จัดการแต่ว่า
ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
พิง
โทรศัพท์อยู่ไหนลูก
พี่เข้าใจนะลูก กำลังตื่นเต้น
ฮัลโหลก่อนฮัลโหล
ก็เลยทำให้รู้
ใช่เดี๋ยวพี่จัดการเรื่องนี้เอง
อืม
พี่ดีใจกับผิงด้วยนะต่อไปนี้ครอบครัวผิงก็จะอยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตาสักที พี่พีทพี่พีทรู้หรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรลงไป
ฮัลโหล
ก็ไม่รู้พี่จะทำ
แก้ม ฮัลโหลก่อนลูก ไหนคุยกับพ่อก่อน ฮัลโหล
ไม่ต้องปิดบังอะไรเลยนะ
ฮัลโหลก่อนลูกสิ แก้มฮัลโหลก่อนสิลูก
เช้า
แก้ม
เรียนกลับมา
พี่พีท
แก้มฮัลโหลกับพ่อก่อน
ได้เลยนะว่าคุณ
ฮัลโหล แก้มอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้เป็นแฟนผิง
คุยโทรศัพท์กับพ่อหน่อย
ท้องด้วย
คุยโทรศัพท์